ครับ สวัสดีครับ ผมนายแทนยากับนะครับ เจ้าหน้าที่และวิชาการของบริษัทยูนิไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับ วันนี้ผมจะมาพามาชมสวนทุเรียนแปลงทุเรียนของสมาชิกที่จังหวัดตราดนะครับ แล้วเราก็จะมาดูว่าเขาสะสมอาหารยังไง เดี๋ยวไปพบกับท่านเลยนะครับ
สวัสดีครับสำหรับผมอนบศิลปศาสตร์นะครับเป็น สมาชิกยูนิไลฟ์พื้นที่ตั้งอยู่ในจังหวัดตราดนะครับซึ่งผมปลูกทุเรียนประมาณสองร้อยต้นนะครับ แล้วขณะนี้คือใกล้สะสมอาหารแล้วซึ่งเดี๋ยวเราจะดูวิธีการสะสมอาหารของเรานะครับ
ครับอันนี้ก็คือใบทุเรียนนะครับที่เราได้ทำการฉีดพ่นสินค้าของยูนิไลฟ์นะครับ ใบทุเรียนจะใหญ่จะยาวและใบหนาอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือใช้สินค้าของยูนิไลฟ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เนี่ยครับดูใบทุเรียนก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูการฉีดสะสมอาหารในต้นของทุเรียน ซึ่งจะทำเขาเรียกว่าทำดอกกันแล้วนะครับ อ่าครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ
คือชุดสะสมอาหารที่ผมทำอยู่นะครับคือจะมี คาร์บกรีนมีไฟมีไฮแคลแล้วก็มียูนิแพนแดงนะครับซึ่งอัตราส่วนที่เราใช้นะครับจะมีคาร์บกรีนเราใช้ห้าสิบซีซีตอน แล้วก็ ลีโอไฟเนี่ยเราจะใช้สามร้อยไฮแคลเราจะใช้สองร้อยแล้วก็ ยูนิแพนแดงเราใช้สามขีดนะครับ ซึ่งเราจะใช้ผสมน้ำสองร้อยลิตร
เดี๋ยวเราจะทำการผสมยาเสร็จนะครับ แล้วเราจะไปดูการฉีดพ่นทางต้นนะครับ เดี๋ยวเราผสมขออนุญาตผสมยาแป๊บนึงนะครับครับ เดี๋ยวเจอกันครับเราจะสะสมอาหารเพื่อให้ทุเรียนออกดอกใต้ท้องกิ่งก็คือราวกิ่งทั้งหมดเลย อันนี้ก็คือวิธีการฉีดที่ถูกต้องนะครับ เราก็จะฉีดอย่างเงี้ยครับอ่าเอาทุกส่วนเลยเห็นไหมครับ ใต้ท้องกิ่งนะครับ เราจะเน้นตรงใต้ท้องกิ่งให้เยอะนะครับ เนี่ยครับก็คือจะ อ่าตอนนี้ก็คือเราจะฉีดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ทั้งหมดเลยนะครับ กิ่งในใต้ท้องกิ่งนี่เอาทั้งหมดเลยเห็นไหมครับฉีดแบบนี้อ่าแบบเนี้ยครับนี่วิธีการฉีดฉีดให้โชกเลยนะครับใส่ใต้ท้องกิ่งเนี่ยครับเราฉีดให้โชกคือทั่วทั้งหมดเลยอ่าอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับฉีดใต้ท้องกิ่งฉีดให้โชกเลยนะครับเนี่ยครับฉีดแบบนี้นะครับ อ่านี่คือการฉีด วันนี้เรามาดูการฉีดให้เห็นกันอ่าชัดๆเลยก็คือฉีดแบบนี้ นี่ครับ ละอองที่ออกไปจะโดนใบบ้างไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็คือฉีดให้แนะนำให้ฉีดใต้ท้องกิ่งแบบนี้เข้าไว้ ซึ่ง มันจะเป็นผลดีก็เพราะว่าทุเรียนจะออกดอกใต้ท้องกิ่ง ครับสุดท้ายนี้ผมก็อยากให้พี่อนบฝากนะครับ ในเรื่องของอ่าสถานที่ซื้อสินค้าก็แล้วกันนะครับ ศูนย์อยู่แก็บปลายคลองนะครับ พี่อนบฝากได้เลยครับ
คือคือจังหวัดตราดนะครับตอนนี้เป็นคือเราจะตั้งอยู่ที่ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าบ้านปลายคลองนะครับเบอร์ติดต่อนะครับสำหรับผมนะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ สามเจ็ดหนึ่งสองศูนย์ นะครับ และผู้บริหารศูนย์อีกคนหนึ่งครับ ก็คือคุณยานิสา นะครับก็คือติดต่อเบอร์ผมได้เลย
ผู้ปลูกทุเรียนทุกๆท่าน ถ้าสนใจอยากใช้ สินค้าของยูนิไลฟ์นะครับ ก็เข้ามาซื้อที่ได้ศูนย์ยูแกปปลายคลองก็คืออย่างตามที่อยู่ที่พี่อนบบอกเมื่อกี้ ที่จะขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ